สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของหน่วยไต ก็จะศึกษาเกี่ยวกับรูปร่าง โครงสร้าง และการทำงานของหน่วยไตครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปเรียนรู้กันเลย ในวันที่อากาศร้อนหรือร้อนมากๆ เรามักจะดื่มน้ำหลาย ๆ แก้ว แก้วแล้วแก้วเล่า เบื้องหลังความอยากเข้าห้องน้ำก็ตามมา ซึ่งเกิดจากการทำงานของอวัยวะหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับเมล็ดถั่ว อวัยวะที่ว่านี้นั่นก็คือไตหรือ kidney นั่นเองครับ โดยหน้าที่ของไตก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการขับถ่ายของเสียที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ โดยจะขับออกมาในรูปของปัสสาวะ ควบคุมสมดุลน้ำและสารต่างๆ ภายในร่างกาย และยังขับสารแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นยาบางชนิด สารปรุงแต่งอาหาร และยาฆ่าแมลงอีกด้วยครับ
A few moments later.
โดยคนเรานะครับก็จะมีไตอยู่หนึ่งคู่อยู่ในช่องท้องบริเวณกระดูกสันหลังส่วนเอว ต่อจากไตก็จะเป็นท่อไตหรือ ureter ต่อจากท่อไตก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะหรือ urinary bladder และต่อจากกระเพาะปัสสาวะก็จะเป็นท่อปัสสาวะหรือ urethra นั่นเองครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราผ่าไตตามแนวยาว เราก็จะพบรูปร่างโครงสร้างลักษณะของไตเป็นดังภาพนี้ครับ โดยเนื้อไตของคนเราก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ชั้นด้วยกัน ก็คือเนื้อไตชั้นนอกหรือเรียกว่า renal cortex และเนื้อไตชั้นในหรือเรียกว่า renal medulla โดยเนื้อไตชั้นในหรือ renal medulla ก็จะประกอบไปด้วย โครงสร้างที่มีรูปร่างคล้ายกรวย 8-10 อัน เรียกว่า renal pyramid ประกอบไปด้วยหน่วยไตหรือเนฟรอน ประกอบไปด้วยกรวยไตหรือ renal pelvis และประกอบไปด้วยท่อไตหรือ ureter นั่นเองครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีหลอดเลือดที่นำเลือดมาเลี้ยงยังบริเวณไตอยู่ 2 หลอดเลือดด้วยกัน ประกอบไปด้วย 1. หลอดเลือด renal artery ซึ่งจะทำหน้าที่ในการนำเลือดเข้าสู่ไต 2. หลอดเลือด renal vein ซึ่งจะทำหน้าที่ในการนำเลือดออกจากไตนั่นเองครับ ทีนี้นะครับหลาย ๆ คนคงทราบแล้วว่าการทำงานของหน่วยไตอวัยวะที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายของคนเรานั่นก็คือไตหรือ kidney นั่นเองครับ โดยไตก็จะมีหน่วยย่อยที่เรียกว่าหน่วยไตหรือเนฟรอน ซึ่งในไตแต่ละข้างก็จะมีหน่วยไตอยู่ประมาณ 1 ล้านหน่วย โดยโครงสร้างของหน่วยไตก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือส่วนของ cortex และส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของ medulla โดยแต่ละหน่วยไตก็จะประกอบไปด้วยโกลเมอรูลัส โบแมนแคปซูล และท่อหน่วยไตหรือ nephron tubule เริ่มกันที่โกลเมอรูลัส โกลเมอรูลัสก็จะเป็นกลุ่มของหลอดเลือดฝอยที่ขดอยู่ในโบแมนแคปซูล ซึ่งจะทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือด ส่วนถัดมาก็คือส่วนของโบแมนแคปซูล ซึ่งจะมีลักษณะโป่งพองคล้ายรูปถ้วย มีผนัง2ชั้น ภายในก็คือโกลเมอรูลัสนั่นเอง ส่วนถัดมานะครับก็คือส่วนของท่อหน่วยไตหรือ nephron tubule ซึ่งจะมีลักษณะเป็นท่อยาวขดไปมา ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือส่วนของท่อขดส่วนต้นหรือ proximal convoluted tubule ส่วนที่ 2 ก็คือห่วงเฮนเลหรือ loop of Henle ส่วนที่ 3 ก็คือท่อขดส่วนปลายหรือ distal convoluted tubule และนอกจากนี้ก็ยังมีท่อรวมหรือเรียกว่า collecting duct ที่ทำหน้าที่ในการรวบรวมปัสสาวะจากแต่ละหน่วยไตก่อนที่จะส่งออกไปยังกรวยไตนั่นเองครับ โดยการทำงานของหน่วยไตโดยบริเวณต่างๆของหน่วยไตก็จะมีกลไกในการรักษาดุลภาพของสารต่างๆ และกำจัดของเสียที่อยู่ในเลือดโดยผ่านกลไกการสร้างปัสสาวะ หรือเรียกว่า Urine Formation ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอนการกรองหรือ filtration ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นตอนการดูดกลับหรือ resorption และขั้นตอนที่ 3 ก็คือขั้นตอนการหลั่งหรือ secretion นั่นเองครับ โดยต่อไปนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าในแต่ละขั้นตอนมีการทำงานกันอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย การทำงานของหน่วยไตเริ่มที่การกรองหรือ filtration เลือดหรือพลาสมาที่มีของเสียที่เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึม สารอาหารไอออนต่างๆ ก็จะถูกลำเลียงเข้าสู่ไตโดยผ่านทางหลอดเลือด renal artery จากนั้นจึงถูกลำเลียงเข้าสู่โกลเมอรูลัสโดยผ่านทางหลอดเลือดที่นำเลือดเข้าสู่โกลเมอรูลัส ซึ่งหลอดเลือดนี้จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่กว่าหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากโกลเมอรูลัส จึงทำให้เลือดไหลเข้าสู่โกลเมอรูลัสได้มาก แต่จะไหลออกจากโกลเมอรูลัสได้น้อย จึงทำให้ค่าแรงดันของของเหลวในโกลเมอรูลัสมีค่าแรงดันของของเหลวสูงกว่าหลอดเลือดฝอยบริเวณอื่นทำให้สารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กถูกกรองผ่านที่โกลเมอรูลัสเข้าสู่โบแมนแคปซูลได้นั่นเอง และการกรองก็จะเป็นการกรองของเสียและสารอาหารต่างๆ โดยสารที่กรองได้นั้นเราจะเรียกว่าฟิลเตรตซึ่งจะมีสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก เช่น น้ำ กลูโคส กรดอะมิโน เป็นต้นครับ ส่วนสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถผ่านการกรองที่บริเวณนี้ได้ เช่น โปรตีน เซลล์เม็ดเลือด ก็ยังคงอยู่ในหลอดเลือดฝอย และถูกลำเลียงออกจากโกลเมอรูลัสเข้าสู่หลอดเลือดฝอยและ renal vein ตามลำดับครับ และในส่วนถัดมานะครับก็คือส่วนของการดูดกลับและการหลั่งที่ท่อหน่วยไต โดยแต่ละบริเวณของท่อหน่วยไตสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ 1. บริเวณของท่อขดส่วนต้นหรือ proximal convoluted tubule ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่มีการดูดกลับสารที่มีประโยชน์มากที่สุด เช่น น้ำกลูโคสกรดอะมิโนเป็นต้นครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีการปรับสมดุลความเป็นกรดเบสภายในเลือด โดยการดูดกลับไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนและหลั่งไฮโดรเจนไอออน 2. ห่วงเฮนเลหรือ Loop of Henle ก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 2 ส่วนก็คือ ส่วนที่เป็นขาลงและส่วนที่เป็นขาขึ้น โดยห่วงเฮนเลขาลงก็จะทำหน้าที่ในการดูดกลับน้ำเพียงอย่างเดียว ส่วนห่วงเฮนเลขาขึ้นก็จะทำหน้าที่ในการดูดกลับโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออน 3. ท่อขดส่วนปลายหรือ distal convoluted tubule ในส่วนนี้ก็จะมีการดูดกลับของน้ำโซเดียมไอออน คลอไรด์ไอออน และหลั่งโพแทสเซียมไอออน และยังมีการปรับสมดุลความเป็นกรดเบสภายในเลือด โดยการดูดกลับไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน และหลั่งไฮโดรเจนไอออนอีกด้วยนั่นเองครับ และในส่วนของท่อรวมหรือ collecting duct ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่มีการรวบรวมปัสสาวะจากแต่ละหน่วยไต ของเหลวที่ผ่านการกรองก็จะไหลมารวมกันที่ท่อรวมที่เป็นท่อเชื่อมกับท่อขดส่วนปลายจากแต่ละหน่วยไต ซึ่งบางส่วนของท่อรวมก็จะมีการดูดกลับของน้ำ ยูเรีย โซเดียมไอออน และคลอไรด์ไอออน และยังมีการหลั่งโพแทสเซียมไอออน และไฮโดรเจนไอออน จึงทำให้ของเหลวบริเวณนี้มีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ก่อนที่จะไหลไปรวมกันที่กรวยไตนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการทำงานของหน่วยไตในการสร้างปัสสาวะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนก็คือขั้นตอนการกรอง การดูดกลับ และการหลั่ง ขั้นตอนการกรองก็จะเกิดขึ้นที่โกลเมอรูลัสและโบแมนแคปซูล โดยสารที่สามารถผ่านการกรองได้นั้นจะต้องเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก เช่น น้ำกลูโคสกรดอะมิโน เป็นต้นครับ ขั้นตอนถัดมาก็คือขั้นตอนการดูดกลับ โดยการดูดกลับก็จะเกิดขึ้นที่ท่อหน่วยไตและท่อรวม โดยสารที่ผ่านการกรองนั้นยังคงเป็นสารที่มีประโยชน์อยู่ ก็จะเคลื่อนที่มายังท่อหน่วยไต เช่น น้ำกลูโคสกรดอะมิโน เหล่านี้นะครับ ก็จะถูกดูดกลับเข้าสู่หลอดเลือดที่แนบชิดอยู่กับท่อหน่วยไตและท่อรวม และขั้นตอนถัดมาก็คือขั้นตอนการหลั่ง โดยจะเกิดขึ้นที่ท่อหน่วยไตและท่อรวม โดยสารต่างๆ เช่นไฮโดรเจนไอออนและโพแทสเซียมไอออนที่อยู่ในหลอดเลือด ก็จะเคลื่อนที่ผ่านผนังของท่อหน่วยไต เข้าสู่ของเหลวที่อยู่ภายในท่อนั่นเองครับ โดยคนปกตินะครับ ของเหลวที่อยู่ในพลาสมาที่มีสารต่างๆ จะถูกกรองที่ไตโดยเฉลี่ยวันละ 180 ลิตร โดยจะถูกดูดกลับถึง 99% เหลือเป็นปัสสาวะทิ้งไปวันละ 1.5 ลิตรเท่านั้นครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีไตของเหลวภายในร่างกายของเราก็จะปราศจากการกรอง ทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารเลือดจะได้รับสารที่ไม่ได้ผ่านการกรองอีกจำนวนหนึ่ง ไม่ช้าของเสียก็จะก่อตัวท่วมระบบภายในร่างกายของเรา ไม่ช้าเราก็จะตาย ดังนั้นนะครับ ไตไม่ได้เพียงแต่ทำให้ระบบภายในร่างกายของเราทำงานไปอย่างราบรื่นเท่านั้น มันยังทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ต้องขอบคุณไอ้เจ้าถั่วมหัศจรรย์เม็ดนี้จริงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ลาอยู่ดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ